สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันเนี่ยตอนเช้าพี่น้องเอ้ย <coughs> เปิดออกมาก็เห็นเขียดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ไปเยื่องเขียด เมื่อคืนนี้เยื่องเขียดน้อย เขียดขาคำ บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ได้พี่น้องเอ้ย หากเมื่อคืนนี้ไปคราวเดียวหนึ่ง ไปชั่วโมงหนึ่ง <coughs> คราวเดียวชั่วโมงหนึ่ง สิมาแกงใส่ผักขี้ส้มดางขมพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยเขียดขาคำ อันนี้เขียดน้อยเขียดขาคำ เฮาสิมาแกง สิแกง แกงเขียดน้อย บ่ได้กินแกงเขียดน้อยตั้งแต่เหิง <coughs> แล้วลงนะผู้แม่นะ เขาจะมาถามหายาย แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย อันเนี้ย พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแกงเขียดน้อย เขียดน้อย เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย ไปเยื่องเมื่อคืนนี่ บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ได้ บ่ได้คิดว่าสิได้หลายปานนี้ ไปเมื่อคืนนี่จนเมื่อยเก็บพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยก็ดี มันหลายได้คืนนี้ เต้นปกเปกปกเปก เขียดนากะ มันโตลงน้ำ เขียดนากะดี ใส่หม้อค้างใส่เตาเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมแกง พี่น้อง ผักชี หอมป้อม อันนี้ผักขี้ส้มดางขม แกงใส่หมากเล่นสามหน่วย <coughs> แล้วก็ข้าวเบื่อ หลักๆคือข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อเฮา แดดส่องแล้วมันอยากอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หม้อฟดแล้วพี่น้องเอ้ย ลวกปลาแดกใส่ ลวกปลาแดกใส่ แล้วก็กินหน่อยไปตุก ลวกใส่พี่น้องปลาแดก ใส่ เฮาบ่มักปลาแดกใส่ อันนี้แบบใส่หลายๆนะ เฮาบ่มักพี่น้อง แกงเขียดน้อย <coughs> ไอเบิดคืน เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เฮานะ ແກງຂຽດນ້ອຍ. ອາຍຫວນໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊີມເບິ່ງສາກ່ອນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຜັກເດ້ນີ້. ເຂົ້າເບືອເຮົາໃສ່ແລ້ວ ປາແດກແປ້ງນົວເຮົາໃສ່ແລ້ວ. ເກືອນິດໜຶ່ງ. ມັນບໍ່ຢາກເຢັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເຮົາຊິໃສ່ຜັກຫອມປ້ອມ ຫຼືວ່າຜັກຊີ ເນັ້ນຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາບໍ່ເນັ້ນຫຍັງ ເຮົາເນັ້ນຜັກ ເພາະເຮົາກິນແກງປາກັນຜັກຫຼາຍໆຫັ້ນນະ ເຮົາມັກຜັກ ຜັກເຍອະໆ. ສະຫຼຸບແລ້ວກໍແກງຜັກຫຼືແກງຂຽດເນາະ. ຜັກກໍຜັກທຳມະຊາດເຮົານັ້ນແຫຼະ ປູກຢູ່ໃນນາ ຢາກກິນຍາມໃດກໍໄປຫຼົກເອົາ. ເຮົາໃສ່ນ້ຳບໍ່ໄດ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ພໍດີພໍດີ ໃສ່ນ້ຳຫຼາຍມັນບໍ່ຢາກແຊບ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຫຼັກໆເລີຍຄືນີ້ ຜັກດາງຂົມພີ່ນ້ອງ ຂີ້ສົ້ມດາງຂົມ ມີແຕ່ຜັກເນັ້ນໆ ຂຽດນິດດຽວ. ຂີ້ສົ້ມດາງຂົມນີ້ມັນຊິໃສ່ຫຼາຍແລ້ວມັນກໍຊິຂົມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ ໃສ່ແປັບດຽວເຮົາກໍປົງຫັ້ນນະ. ນີ້ ເນັ້ນໆ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ໝົດຈໍມາ. ນີ້ເຮົາກໍແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສັດຮຽບຮ້ອຍ. ມາ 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 ໝົດຈໍມາຈ້ະ ໝົດຈໍ ໝົດຈໍ. ແກງຂຽດນ້ອຍ ໃສ່ຜັກດາງຂົມ ຜັກຊີ ຜັກຫອມປ້ອມ ແຊບນົວໆ. ມາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຄືຊິມັນໆເນາະ ນີ້.
แกงเขียดน้อยใส่ผักดางขมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยเด้อนี่ ครั้งแรกของปี บ่ได้กินแต่ปีที่แล้ว บ่ได้กินซ้ำเลย บ่มีไผไปเยือง ปีนี้ไปกับพ่อเจ้ย แม่มีสองคนสามคนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ไผอยากมุดจอมาเลยจ้ะ แกงเขียดน้อย แกงเขียดน้อยใส่ผักดางขม เขียดขาคำพร้อมพี่น้อง นั่นเขียดขาคำ โอ้ย เหี่ยวเมื่อคืนนี่ม่วนๆ ไฟแม่มีเบิดก่อน เอาแหละ แกงแล้วแหละได้ยายเอ้ย เพิ่นไปเก็บผัก แซ่บๆนัวๆจ้า โอ้ พี่น้อง พากันนั่งเฝ้ากองไฟแล้ว พากันออกกำลังกาย ยายน่ะบ่ได้ยกหยัง ไปเอาใบอัน ปาดโธ่ แบกไปเลย บ่แม่นดอก มันคันหนัก คันหนักแล้วเพิ่นเอาขึ้นบ่ได้ดอก ใบบักข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ไปหลีเอาใบข้าวโพดมาให้งัว งัวเถิกเพิ่นนั่นละ โอ้ พากันไล่ตีหมากขี้ โอ้ย สองไอ้น้อง <coughs> ออกกำลังกาย อากาศกะพอดีนะ คือในฮ้อน เย็นๆ นี่ก็ไล่ตีหมากขี้ ตีหมากขี้ คิดเห็นแต่ตอนยังน้อยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องพายุพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สบายดี